ดีครับพี่
สวัสดีค่ะอาจารย์เต่าแหมถ้ารู้ว่าขับรถมันง่ายอย่างนี้นะหนูมานานแล้วไม่รอให้แก่ขนาดห้าสิบเอ็ดแล้วมาเริ่มหัดขับรถแล้วค่ะ อาจารย์คะ หนูว่าวิธีการสอนของอาจารย์นี่ไม่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าชั่วโมงที่สองอะถ้าจะทำให้หนูเนี่ยขับรถได้ทีแรกตื่นเต้นมากเลยขาดความมั่นใจว่าเอ้ยเราจะขับได้ไหมเราจะมีสมาธิพอไหมแต่ได้ได้ฟังอาจารย์พูดจากชั่วโมงแรกเนี่ยทำให้มีความมั่นใจว่าเราจะต้องขับให้ได้แล้ววันนี้ก็ภูมิใจมากค่ะที่สามารถเอารถเลื่อนไปในสนามของอาจารย์ได้เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มันก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการตามสามีแล้วค่ะว่าจะไปอยู่ตรงไหน <laughs> ที่
อ้าว <laughs> เดี๋ยว ที่มาเรียนนี่มาเรียนอะไรเนี่ย
ที่ อ้าวก็ต้องตามผัวสิคะหลายปีมานี้ตามล่าไม่ได้เพราะว่าขับรถไม่เป็นนี่แหละค่ะ
<laughs> คอร์สนี้คอร์สพิเศษครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะที่ทำให้มีพลังที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อไปแล้วอีกอย่างหนึ่งการสอนของอาจารย์เนี่ยเยี่ยมมากเลยค่ะทำให้เราสามารถรู้ว่าการขับรถบนท้องถนนใหญ่ๆเนี่ยจะต้องมีคุณธรรมและมีศาสตร์และศิลป์ยังไงในการที่เราจะขับรถและปลอดภัยแล้วทำให้คนอื่นเขาไม่เดือดร้อนรวมทั้งเราก็ไม่เดือดร้อนด้วยค่ะ
อ๋อ อืม อืม
นะคะก็ดีใจค่ะที่ไม่ผิดหวังเลยกับการยูดูทูบวนแล้ววนอีกแล้วตัดสินใจมาหาอาจารย์ในวันนี้ค่ะ
ใช้เวลากี่ปีพี่
เออดู YouTube อาจารย์เนี่ยตกประมาณครึ่งปีนะคะอาจารย์แล้วก็ลังเลอยู่อย่างนั้นนะคะเพราะไม่มีเวลาเลยกับการงานจนกระทั่งวันนี้ค่ะมีโอกาสเมื่อวานตัดสินใจนะฝนตกกำลังจะนอนว่าเอ๊ะเราจะมาหาอาจารย์ดีไหมนะพอฝนหยุดตกไปเถอะนะ และแล้วก็ เยี่ยมมากค่ะที่ได้มาอยู่ที่สนามพีระของอาจารย์เต่าในวันนี้ค่ะ
ผมครับ กินยากเหลือเกินนะครับลูกศิษย์แต่ละคนนะ วันนี้วันที่ห้านะครับวันฉัตรมงคลนะครับ ใส่เสื้อเหลืองแต่ไปไม่ได้ นะครับวันจันทร์เป็นวันเกิดของของผมเองครับ
โอ้ยงั้น Happy Birthday ก่อนล่วงหน้าเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ขอให้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆ แล้วเป็นลูกศิษย์ที่ดีๆอย่างที่อาจารย์สอนสั่งอะค่ะ
ครับก็ พี่ลุงนะครับก็รับราชการเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูการขับว่าสิ่งที่ได้จากชั่วโมงแรกนี่เพิ่งปฏิบัติชั่วโมงแรกถูกไหม
รับ ใช่ค่ะชั่วโมงแรกค่ะ
ครูเต่าจะเป็นตากล้องเหมือนเคยนะครับเดี๋ยวให้พี่ลุงเขาเป็นคนขับดู
ได้ค่ะแต่อาจคำพูดคำบรรยายอาจจะขุกขุกขักขักอยู่นะคะในจุดต่างๆที่อาจารย์สั่งสอนแต่ก็จะพยายามพูดให้ให้ตรงกับที่อาจารย์สอนตามทฤษฎีให้มากที่สุด
อาทิตย์ เชิญครับไปดูกันเลยครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวครูเต่าเป็นตากล้อง นะครับขับไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจ๊ลุงก็จะพากไปด้วยนะครับครูเต่าเป็นตากล้องอย่างเดียว เริ่มแต่ท่าแรกครับ
ท่าแรกนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าขึ้นรถปุ๊บให้ให้ขึ้นมาแล้วก็ปรับสภาพท่านั่งนะคะกับเบาะเนี่ยให้เรียบร้อยซะก่อน จากนั้นเราก็ต้องคาด belt เพื่อความปลอดภัยนะคะ โดยการรัดสายเนี่ยให้แนบตัว ให้แนบตัว เสร็จแล้วก็วางมือที่พวงมาลัยให้ทำท่านั่งเราให้สบายค่ะ ตามสิ่งที่ถูกต้องวางขาให้เรียบร้อย ดูว่ามันโอเคไหม
อ้าวเชิญครับไปได้เลย
พอท่านั่งเราสบายแล้วก็ดูกระจกซ้ายขวาหน้าหลังดูให้เรียบร้อยค่ะ
ห้าท่าพื้นฐาน
จาก ท่าพื้นฐานที่อาจารย์สอนจากนั้นสตาร์ทเครื่อง
อ้าว
อย่าลืมขาต้องเหยียบที่เบรกไว้ก่อนนะคะ เกียร์ว่างไหมเช็คก่อนอ่าโอเค เกียร์ว่างดีสตาร์ทเครื่องค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นตอนนี้ดิฉันอยู่ตรงเขาเรียกว่าแยก
ออฟฟิศ
อ่าอยู่ที่ออฟฟิศอาจารย์ แต่คราวนี้ว่าจุดรถเนี่ยมันจะมีเขาเรียกแยก เพราะฉะนั้นก่อนจะออกตัวเราต้องให้สัญญาณไฟก่อน
ให้สัญญาณไฟถ้าไม่บอกเขารู้ไหมถามจริง
เขาจะไม่รู้เขารถด้านหลังมาเขาจะไม่รู้เราจะไปซ้ายไปขวานะคะ ตอนนี้ดิฉันจะเลี้ยวขวา ดังนั้นฉันให้สัญญาณไฟฝาขาอยู่ที่ตัวเบรกปล่อยเบรกนะคะ แล้วเข้าเกียร์ จากนั้นค่อยๆปล่อยรถช้าๆ
ไปเลยครับทีนี้ก็เป็นลีลาการขับนะครับ
ไม่ต้องรีบ เอาพวงมาลัยนะคะ หมุนไปช้าๆตามเส้นนะอาจารย์ขีดเส้นไว้ชัดเจนดูเส้นเลยค่ะ จากนั้น พอรถเข้าที่ปุ๊บคืนพวงมาลัยช้าๆค่ะ ให้รถอยู่ในมุมที่ตรงนะคะ พวงมาลัยโอเคอ่าจากนั้นเราก็เหยียบคันเร่งไป เหยียบคันเร่งไปค่ะ ค่อยๆไปช้าๆ ไปในจุดอาจารย์จะมีจุดจุดหยุดอยู่สี่จุดด้วยกัน อาจารย์จะเขียนว่าจุด stop พอใกล้ถึงปุ๊บ หยุดค่ะ อาจารย์บอกอันนี้หยุดแบบ hardcore นะคะ เพราะยังไม่นิ่มพอ ปลดเกียร์ว่างค่ะ ให้สัญญาณไฟ ดูกระจก โอเค ไม่มีเหยียบเบรกค่ะ เข้าเกียร์ ค่อยๆไปตามเส้นนะคะ มองซ้ายไว้ ค่อยๆค่อยๆ
เอากระจกลงนิดนึงครับฝั่งคนขับหยุดรถก่อนเอากระจกลงไม่ได้ยินกระจกลงครับกระจกฝั่งจองเจ๊ลงเอาลงนิดนึงไม่ใช่ตัวขาวไม่ขาว อ่าลงสุดเลยจะได้เห็นอ่ะเชิญต่อครับ
เดี๋ยวนะคะ ขับรถให้คือทำพวงมาลัยให้ให้รถเนี่ยตรงก่อน เมื่อตรงแล้ว เมื่อตรงแล้วก็เหยียบคันเร่งไปนะคะ ค่อยๆขับค่ะไม่ต้องรีบร้อน เพราะขับชั่วโมงแรกๆความตื่นเต้นมันยังไม่ไปจากเราอะค่ะ เพราะว่าสิ่งไหนที่มันเคยทำครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นอย่างเงี้ยแต่ทำไปบ่อยๆจนเป็นนิสัยเดี๋ยวมันก็จะเกิดความเคยชินบวกกับจินตนาการไปเองอะนะคะ แต่วันนี้ก็คิดว่าได้เยอะได้เยอะ คิดไว้อะค่ะ โอเคนะคะขับไปแล้วสังเกตค่ะเดี๋ยวเราจะถึงจุด stop จุดที่ ค่อยๆเอาขามาไว้ที่ตรงเบรกนะคะถึงจุด stop แล้วเหยียบเบรกค่ะ กดเกียร์ว่าง ให้สัญญาณไฟนะคะว่าเราจะเลี้ยวขวา จากนั้น เข้าเกียร์ค่ะ ค่อยๆหมุนพวงมาลัยดูเส้นนะคะดูเส้นต้องสังเกตเส้นทางซ้ายมือหมุนพวงมาลัย ให้ไปอยู่ในระดับที่ ที่ได้องศาของเขาเสร็จแล้วยังไงคะหมุนพวงมาลัยคืน เมื่อได้ทิศทางของมันแล้วก็เหยียบคันเร่งไปค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้เองค่ะทุกแยกทุกมุมก็ค่อยๆทำตามคำสั่งสอนของอาจารย์แล้วก็ค่อยปฏิบัติไป นะคะเสร็จแล้วเอาเท้ามาชะลอไว้ที่เบรกค่ะถึงจุด stop แล้วค่ะเบรกค่ะ เสร็จแล้วกดเกียร์ว่างนะคะให้สัญญาณไฟทางด้านขวามือ หนึ่งสองสาม เข้าเกียร์ค่ะ
อ้าว ถ้ายังไม่มานะครับนนลอยน้ำลอยคราบน้ำนะครับถ้าใครไม่มานี่อยู่ระดับหลังคารถกูเต่าแล้วนะน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่อ่ะไปครับเชิญ
ดูซ้ายนะคะอาจารย์บอกว่าให้ดูเส้นข้างซ้ายค่อยๆปรับพวงมาลัยค่ะ นะคะได้ปุ๊บกลับพวงมาลัย ค่ะ
อย่างที่ต้องใช้เส้นไหมเจ๊
ต้องใช้ค่ะจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูดูทางกระจกด้วยนะคะว่าเราวิ่งอยู่ในเลนของเราหรือเปล่า เนี่ยค่ะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆประคองพวงมาลัย แล้วก็ขับไปแบบใจลุ่มๆอะค่ะ จะเราจะถึงจุด stop จุดแรกที่เราเริ่มสตาร์ทออกมาแล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ขับวนไปวนมาอาจารย์ก็จะให้ขับอยู่อย่างนี้เอาเท้ามาแตะไว้ที่เบรกเตรียมชะลอนะคะถึงจุด stop ค่อยๆเบรกค่ะ จากนั้น ก็เกียร์ว่างค่ะ
เชิญครับ มาให้สรุปนิดนึง
ค่ะ
นะดึงเบรกมือไว้ครับไม่ต้องดับเครื่อง พูดเลย
เนี่ยค่ะวิธีการขับรถ ซึ่งมันมองดูแล้วมันเหมือนยากแต่จริงๆมันง่ายนิดเดียวง่ายตรงที่ว่าเรามีความตั้งใจที่จะมาในสิ่งแรกสิ่งที่สองเรามีความมั่นใจที่จะเลือกหาอาจารย์ที่ทำยังไงที่จะสามารถถ่ายทอดทำให้เราเข้าใจในวิธีการที่เราจะขับรถได้ และวันนี้ดิฉันได้เจอแล้วค่ะเจออาจารย์เต่าผู้ซึ่งทำให้ดิฉันขับรถได้ในชั่วโมงที่หนึ่งของการเรียนการสอนกราบขอบพระคุณอาจารย์เต่ามากค่ะที่ให้ดิฉันมีในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับงั้นเชิญเจ๊ลุงต่อนะครับอีกสักสองรอบจะพักประจำชั่วโมง
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบคุณครับไม่มีค่าตัวเหมือนเดิม นะครับอยากได้ไปเบิกที่
ยินดีค่ะอาจารย์ ยินดีค่ะ
ส่วนงานนะครับ
ค่ะอาจารย์
อ่าพรีเซนเตอร์ฟรีนะครับพี่ลุงนะครับ อันนี้ก็วันที่ห้านะครับวันที่ห้าพฤษภานะครับวันฉัตรมงคลแล้วครูเต่าก็จะสอนมาถึงประมาณสิบเอ็ดโมง
เห็นหน้าลูกเลย